เชื่อว่าคนไทยต้องมีสินค้า1ใน10ของแบรนด์เหล่านี้อย่างแน่นอน จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้ของแบรนด์เหล่านี้และยังสามารถร่วมเป็นเจ้าของบริษัทแบรนด์ชั้นนำระดับโลกพร้อมให้คุณเสริมพอร์ตระยะยาวและวางแผนเกษียณอย่างมั่งคั่งผ่านการลงทุนในกองทุน ASP Top Brand RMF เสนอขายครั้งแรก IPO 13-21 กรกฎาคม 66 สอบถามข้อมูลและขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. AssetPlus โทร 02-672-1111 คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากคู่มือการลงทุนในกองทุน RMF ก่อนตัดสินใจลงทุน ตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนดทั้งนี้ หากผู้ลงทุนไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการลงทุน จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ได้รับพร้อมจ่ายเงินเพิ่ม และเบี้ยปรับตามประมวลรัษฎากร กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ซึ่งผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้